สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้สีสันว่าดีมากบรรยากาศหลังเลิกงานครับหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดก็ได้มา วันนี้ก็ได้มาอัดคลิปดีๆมีสาระหลายๆอย่างเกี่ยวกับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเหมือนเดิมครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนางเบิงคลิปพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งมาเศร้าหนุ่มเวนหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ด เริ่มเริ่มเป็นห่วงนิดนึง ก็เป็นห่วงหลายเลยใส่คำว่านิดนึงบ่ได้เพราะว่าเหตุอิหยังบ่พี่น้อง ผมสังเกตว่าน้องรู้สึกว่าน้องไอ ไอเพราะว่าอากาศเมื่อวานมื้อนี้เริ่มเปลี่ยนครับพี่น้องก็รู้สึกเป็นห่วงน้องคือเก่าครับพี่น้อง นี่แหละครับคือ แล้วเรื่องนึงครับ <laughs> คือเป็นห่วงเรื่องเสียงเนาะเพราะว่า ธรรมดาของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงหรือน้องอุ๋งอิ๋ง น้องไปเล่นที่ไหนร้องที่ไหนก็อยากให้น้องเสียงแบตเต็มแม่นบ่ล่ะครับเสียงเต็มเสียงดีคือ พี่น้องเฮาก็คือว่าอยากให้น้องร้องสิ่งดีๆแล้วให้ เอฟ ซี ประทับใจและพี่น้องขยายวงกว้างเข้าไปของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ น้องวนเขาเลยเขาไปนั่งเบิ่งคลิปพ่อเอกมาสาวก็อู้ น้องไอเนาะเห็นน้องใส่แมสก็รู้สึกเป็นห่วงน้องอยู่ครับพี่น้อง พี่น้องเขามาเบิ่งช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแล้วก็อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้น้องหน่อยเด้อครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วัน น้องก็สิปล่อยเพลงออกมาแล้ว เป็นกำลังใจให้น้องครับตอนนี้คือช่วงเขาเอิ้นแม่นถ้าแม่นนักกีฬาแข่งแล้วก็ช่วงพักฟื้นเนาะครับ พักฟื้นก็วิธีอย่างก็คือนอนพักผ่อนให้มีร่างกายแข็งแรงเนาะ ช่วงนี้ก็คือหลังจากพี่น้องเฮารับรับรับชมแล้วก็ รู้หลายๆอย่างว่าเป็นจังไดเหตุการณ์จังไดก็รู้สึกคลี่คลายผ่อนคลายแล้วรู้แล้วที่ไปที่มาเป็นจังได ช่วงนี้ก็เหมือนช่วงพักฟื้นเนาะพี่น้อง สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้คือเขาไปให้กำลังใจคือเก่า นักกีฬาแข่งเมื่อยกับพักผ่อนน้องพ่อแม่น้องช่วงนี้ก็คือกำลังใจครับเกี่ยวกำลังใจต่อเนื่องเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งช่องน้องแล้ว ก็อย่าข้ามโฆษณาครับที่ว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเคยบอกประจำว่า โฆษณาคือรายได้ของพ่อเอกเพื่อไปผ่อนรถตู้ของน้องพ่อน้องก็บอกอยู่ว่า รายได้ของของ YouTube ช่องนี้เพื่อไปผ่อนรถตู้ คันเฮาเบิ่งหลายรายได้หลายรถตู้อาจสิแล้วไว หมู่เฮาบ่จำเป็นต้องไปหน้าเวทีหลังเวทีหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเคยบอกประจำไม่จำเป็นต้องโอนมาลัยออนไลน์ เหมือนเฮาบ่มีแต่ถ้ามีก็ดีไปหน้าเวทีมีแล้วก็เฮาก็ให้แต่ว่าถ้าหลายคนพี่น้องเฮาอยู่ทางใกล้ทางไกลหรือบ่มีเวลาเฮาก็เข้ามาเบิ่งช่องครับ การมาดูช่อง YouTube พ่อแม่น้องอิงก็เหมือนการสนับสนุนน้องไปในตัวนี่คือมาลัยน้ำใจ บางคนบ่เข้าใจแต่ว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดแนะนำว่าดูเถอะครับดูเป็นกำลังใจเฮามีเล็กมีน้อยก็ซอย อย่าลืมว่าการให้น้องกับหนึ่งมาลัยน้ำใจของเฮาสองน้องเป็นคนมักเฮ็ดหยังฮู้บ่เฮ็ดบุญ นั่นแหละเงินรายได้บางสิ่งบางอย่างเล็กๆน้อยๆที่เฮาซอยไปเบิงไปนั่นคือการไปเฮ็ดบุญหนึ่งความสุขทางเฮาให้น้องสอง รายได้ส่วนหนึ่งน้องเอาไปเฮ็ดบุญเด้พี่น้องแม่นบ่ อย่าลืมว่าฉายานางฟ้าใจบุญนะครับ แม่นบ่พี่น้องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าถูกบ่ นี่แหละครับพี่น้องเข้าไปก็ไปกดไปเบิงไปให้กำลังใจ สู้ๆการให้กำลังใจดีที่สุด บ่มีหยังหลายพี่น้องเฮาคนเฮาได้กำลังใจก็มีแฮงสู้แล้ว พี่น้องเบิงพี่น้องฟังพี่น้องสนับสนุนนั่นคือกำลังใจของครอบครัว ของน้องและน้องด้วย แม่นบ่ครับพี่น้องผมเว้าถูกบ่ การที่ส่งกำลังใจให้กำลังใจให้น้อง ก็คือนี่ล่ะความสุขแล้วก็มีหลายคนเว้าถามเรื่อง ผู้ติดตามรอบๆของน้อง พี่น้องอันนี้คือหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเว้าเลยเด้ออันนี้เว้าจากใจคือว่าให้พี่น้องเฮาฟังแล้วก็อาจสิเข้าใจสิ่งนี้ทำไมน้องต้องมีพ่อฮักแม่ฮักติดตามมีคนติดตาม หลายๆคนเอาตรงๆคือนิสัยของน้อง นิสัยของน้องคืออะไรรัก เอฟ ซี มาก เข้าใจป่ะครับเพราะฮัก เอฟ ซี หลายกะบางครั้งก็ลืมนะลืมที่สิระวังตัวคือ ทุกคนมาน้องก็จะคุยด้วยพูดคุยด้วยทุกอย่างถ่ายรูปน้องก็ลืมจุดนี้แต่บางสิ่งบางอย่างเห็นว่าคนไปดึงมือ ไปดึงมือเพราะหยังเห็นบ่น้องก็บ่คิดว่า เอฟ ซี มาสิมีดึงมือดึงหยัง นี่แหละเหตุผลที่ว่าบางคนก็ว่าเอ้าเป็นหยังคือมีพ่ออายิตาอีหยังจังซี่นำไปตลอดนี่แหละ ทุกคนมองเห็นว่านิสัยน้องเป็นอย่างนี้น้องง่าย ฮัก เอฟ ซี เต็มที่กับ เอฟ ซี แต่หลายคนบ่เข้าใจว่าเป็นหยังต้องมีนี่แหละเหตุผลตรงๆเห็นบ่เหตุการณ์มื้อนั้นก็มีการดึงมือ นี่แหละผมไปมื้อนั้นผมไปถ่ายคลิปผมมองเห็นผมก็โอ้สบายใจขึ้นพอเห็นพ่อฮักพ่ออายิตะหลายๆท่านในในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นก็มายืนประจำเพราะว่า พี่น้องเคยได้ยินบ่หนึ่งหมู่บ้านมันก็จะมีบักหนึ่ง หนึ่งหมู่บ้านก็สิมีคนหนึ่งจังซี่นะ เข้าใจบ่ครับ มันก็สิมีอยู่หั่นละในหน้าเวทีอ่ะคนเป็นพันเป็นหมื่นมันก็ต้องมีคนหนึ่ง เข้าใจบ่ครับบางคนก็มาโดยที่ว่าลืมคิดว่าหนึ่งน้องอายุน้อยสองก็คือฮักอยู่แต่จังหวะมันก็มี ความมึนเนาะคือบ่แม่นมึนนิสัยมึนเนี่ยคือแอลกอฮอล์ การเมาเนี่ยมันก็ลืมไปว่าหนึ่ง ศิลปินอ่ะเขาขึ้นร้องเขาใส่รองเท้าก็บ่ได้ใส่ผ้าใบเด้ครับส้นสูง การทรงตัวการยืนมันก็ต้องบ่แน่นเนาะครับพี่น้องเนาะแต่การพี่น้องเฮามีสติเข้าไปก็ขอจับมือน้องก็บ่ได้นี่เด้น้องพร้อมที่จะจับมือ แต่ว่ามันก็มีบ้างเหตุผลที่ต้องมีพ่อฮักแม่ฮักยืนล้อมๆ คอยปกครองน่ะก็คือนั่นแหละคือมันมี หนึ่งบ้านก็มีผู้หนึ่งคือว่าล่ะหนึ่งเวทีก็จะมีบักหนึ่งคนหนึ่งไงสิเขาไปน่ะนิสัย พอดีบังเอิญทางเฮานั่นเคยได้ยินบ่ เป็นนิสัยว่าหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งคนหนึ่งคือกันน้องพ่อน้องก็คือนิสัยคือกันคือหยังฮู้บ่ครับ เคยได้ยินว่าคันถือคันหมู่บ้านเฮาเคยเคยได้ยินบ่ว่าอั่น คันถือผู้นี้ด่านี่เจ้าสมควรที่ต้องไปรดน้ำ อยู่วัดสามวัดนะไปเฮ็ดบุญสามวัดเด้อเพราะว่าน้องอ่ะถ้าไม่จำเป็นน้องจะไม่พูดนะ ก็เหมือนคือกันคือคนนำบ้านเฮาว่าสิมีผู้หนึ่งคนบ่ปากบ่เว้าเนาะ ก็สิกึกๆแน่บ่ค่อยปากบ่ค่อยจมนะก็ยิ้มแต่เขาก็เว้ากันคันเจ้าถือผู้นี้ด่านี่เจ้าสมควรไปเฮ็ดบุญสามวัดเด้ออันนี้คือกัน ถ้าน้องไม่เจ็บจริงน้องจะไม่พูดออกมานะ เพราะว่าอย่างน้องแคร์ทุกอย่างฮัก เอฟ ซี ทุกคน ถ้าบ่เจ็บน้องสิบอกว่าอย่าดึงอย่านี่น้องสิบ่เว้าเด้ดึงแน่น้องก็บ่ปากเด้ เนี่ยเขาเอิ้นว่าคันผู้ใด ไปจับมือไปดึงแล้วถึงน้องว่าน่ะเจ้าต้องไปรดน้ำสามวัดคือว่าล่ะในหมู่บ้านคนเฮาก็คือกัน ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ก็มีแบบคล้ายๆคันเจ้าถือผู้นี้ได้นั่นเจ้าต้องเฮ็ดผิดกับเล่าเติมแล้วเจ้าถึงด่าสมควรไปรดน้ำสามวัดคือกันนี่แหละครับ แต่ละที่แต่ละจุดมันมีคนแบบนี้อยู่เสมอครับ หมู่บ้านก็มีผู้นึงผู้มึนนะหน้าเวทีก็ต้องมีผู้นึงหลุดเข้ามาคือว่าล่ะ การที่พวกเฮาเข้าไปเบิ่งบ่ว่าแต่หน้าเวทีหรือแม้กระทั่งในโซเชียลเฮาก็สนับสนุนน้องกับปกป้องน้องซอยเหลือให้กำลังใจดีที่สุดมีหยังก็ให้กำลังใจไว้ให้น้องปกป้องไว้สู้ๆให้กำลังใจกันไว้ก่อนหน้าเวทีกันพ่อบางที่คนหลายพ่ออาจิตะเพิ่นไปยืนในจังซี่อาจสิเบิ่งบ่ทันก้าวบ่ทันว่าคนมันหลายเนาะคันพี่น้องเข้าไปก็ระวังซอยกันซอยเบิ่งกันนี่แหละคือคือความรักความรักที่มอบให้น้องครับผมพี่น้อง ความรักที่เฮาส่งไปต่อให้มัน ไม่มีทุกอย่างแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งที่ดี คือกันอ่ะคือที่ผมบอกเมื่อกี้แหละผ่านมาว่า เฮาบ่ได้มาให้มาไล่หน้าเวทีบ่ได้โอนน้ำใจมาไล่แต่ถ้าพวกเรามาดูช่อง พ่อแม่ของน้องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งหรือคนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นคือการสนับสนุนคือรายได้จุดหนึ่ง อาจบ่หลายแต่ก็คือสนับสนุนสะสมกันไปเบิ่งกัน สองหมื่น สามหมื่น คนก็เกิดรายได้โฆษณาก็อย่าขาม เป็นการสนับสนุนน้องได้รถมากก็เอออย่างน้อยก็เฮาเบิ่งช่องของพ่อแม่น้องเป็นรายได้ให้น้องนะเป็นสนับสนุนส่วนหนึ่งเชื่อว่ารายได้ส่วนหนึ่งนี่น้องไปเฮ็ดบุญเฮาก็ได้บุญนำน้องเด้ เพราะว่าน้องเป็นคนใจบุญอยู่แล้วฮักแนวนี้มักเฮ็ดแนวนี้สไตล์ของน้องคือรักในการทำบุญคือหมู่เฮาได้ยินล่ะเห็นบ่พอน้องเห็นคน สร้างบ้านผู้เฒ่าผู้แก่บ่มีบ้านอยู่น้องก็เอาเงินตัวนี้ร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านเห็นบ่ผมก็ไปมานั่นมืออยู่กันทะลักไปเบิ่งแล้วก็ประทับใจพี่น้อง เป็นรายได้ที่จากจากมาลัยจากการดู YouTube หรือการนี่พี่น้องเฮาโอนมาลัยน้ำใจไปร่วมสร้างให้ผู้คนทุกข์คนยากเห็นบ่คือน้องจะมองเห็นจุดนี้ เป็นน้องเป็นคนนางฟ้าใจบุญอยู่แล้วสบายใจได้นี่แหละครับผม การสนับสนุนองค์กรสนับสนุนน้องสนับสนุนพระเอกก็คือนี่รายได้ส่วนนี้น้องก็เอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญนำกัน สร้างบุญร่วมกันครับพี่น้องมันก็จุนเจือกันไปนี่แหละครับพี่น้อง ข้อดีของของของเฮาที่เห็นว่า เหมือนเขาเฮาเห็นคนเฮ็ดบุญนี่แหละผู้นี้นิสัยจังซี่ฮู้อยู่แล้วว่าเราเอาไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดดีเฮาก็เต็มใจเฮ็ดแม่นบ่ล่ะครับพี่น้อง นี่แหละครับผมคือว่าที่หลายคนเขามาแล้วฮักน้องครับ นี่แหละครับพี่น้องเข้าใจแล้วเนาะว่าเหตุผลทำไมต้องมี พ่อฮักแม่ฮักพ่อติดตามพ่อจิตตะนี่แหละ คือการซอยเหลือลูกเฮาเพราะลูกสาวเฮาก็คือว่าง่ายคือผมว่านั่นล่ะ คันบ่อีหลีสิบ่ว่าให้ไผก็แม่นคนในหมู่บ้านคันไผถือผู้คนบ่ปากด่านี่ต้องไปเฮ็ดบุญอันนี้คือกันน้องเป็นคนแบบฮัก เอฟ ซี แค่ เอฟ ซี หลายบางครั้งเฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้มาดีบ่มาดี พี่น้องก็ต้องให้กำลังใจเด้ครับกำลังใจผู้ติดตามพ่อฮักแม่ฮักพ่อจิตาสิเล่าไล่สุดหยังก็เข้าไปเบิ่งซอยกันครับ เป็นการสนับสนุนหนึ่งหนึ่งเฮาบ่ได้ไปซอยค่าน้ำมันพ่อจิตะ แต่การที่รายได้ที่เกิดจากการทำช่อง YouTube หรือการไลฟ์สดของพ่อจิตะ นี่คือการเติมน้ำมันนั่งรถไปนำเพื่อไปดูแลลูกสาวเฮาสนับสนุนกันไปคนในองค์กรคนในรถตู้ครับผม เป็นการน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าสนับสนุนคุณไปเฮาเฮาบ่ได้ไปโอนเงินให้เฮากับเบิงเบิงเบิง YouTube เบิงช่องเบิง หลายๆอย่างของพ่อจิตาหรือแม้กระทั่งคู่ เตียงกี้ก็คือคนดูแลน้องก็คือสนับสนุนจุนเจือกันไปครับผมสุดท้ายท้ายสุดละครับผมพี่น้องที่เขามาเบิ่งกันมักสิ่งที่หนุ่มอุบลก็เลยบอกอย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มอุบลกันเลยครับ สุดท้ายท้ายสุดขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวีดัสครับผม